ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองค่ะ กฎหมายแม้ว่าจะเป็นสิ่งใกล้ตัว แต่ว่าในรายละเอียดแล้วก็มีความซับซ้อนอยู่มากนะคะ นี่เป็นที่มาของกิจกรรมที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้ลงพื้นที่เพื่อไปอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย โดยเฉพาะกฎหมายสัญชาติ ซึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีนั้น ยังมีผู้ที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนอีกเป็นจำนวนมากค่ะ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ชาวบ้านจากสามอำเภอในนามเครือข่ายชุมชนคนฮักน้ำของกว่าเจ็ดสิบคนได้มารวมกันประชุมอยู่บ้านโนนสว่างตำบลสองคอนอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งมีกิจกรรมอบรมให้ความรู้เรื่องกฎหมายสัญชาติและกฎหมายด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับชาวบ้าน กลุ่มที่เขามาให้ความรู้เป็นกลุ่มอาจารย์และนิสิตนักศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีด้วยความตั้งใจที่จะให้ชาวบ้านได้มีความรู้เรื่องกฎหมายและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีหลี
ว่ามันเป็นภาระหน้าที่ของเราในการที่จะไป
เห็นว่าดีพอสมควรอยู่
เผยแพร่หรือให้ความรู้
แต่ที่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่มาบอกเพิ่นมาอยู่ว่า
ทางด้านกฎหมาย
ในเมื่อร่วมกลุ่มกันแบบนี้
กับประชาชนโดยทั่วไป
ในกลุ่มเครือข่ายแล้วก็จะให้
ในคณะก็เลยจึงตั้ง
พิจารณาตัวของเองว่า เออ
ศูนย์
เหตุแบบนี้ผิดหรือถูกต่อไปก็บ่อยากให้มันเป็น
ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายขึ้นมา เราจำเป็นจะต้องออกไปตามหมู่บ้านตามชุมชนที่
มันบ่สบายใจนะว่าแม่นจังได๋มันบ่สบายใจ แต่ก็คือได้ถือโอกาสมื้อนี้
พี่น้องประชาชนมีความต้องการอยากจะทราบกฎหมาย
ซึ่ง มีสมาชิกมาหลายคนเนาะ
นะครับ และอีกภารกิจหนึ่งของศูนย์ก็คือ
ก็อยากให้
ให้คำปรึกษา
พิจารณาเบิ่งว่าในในกลุ่มโพไซ
หรือว่าช่วยเหลือทาง
ซึ่งมีสมาชิกหลายคนเนาะแปดสิบกว่าคน
ด้าน ที่เป็นคดี ในเชิงของการให้คำปรึกษาแนะนำ
เป็นไปได้บ่
การลงชุมชนให้ความรู้ด้านกฎหมายของคณะนิติศาสตร์นับว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อชาวบ้านเพราะส่วนใหญ่ชาวบ้านบ่ได้มีความรู้เรื่องกฎหมายเลย และโดยเฉพาะกลุ่มที่มีปัญหาด้านสถานะบุคคลและปัญหาที่ดินทำกิน
ผมดีใจครับ ผมดีใจ ที่มีกลุ่มที่ พวกผมมีกลุ่มแล้วก็มีหัวหน้ามาให้ ในชุมชนผมเข้าใจพวกผมที่บ่มีสถานะทางทะเบียนครับ ขอเรียนเขียนคำร้องจากเพิ่น เพราะผมนี่เป็นคนที่บ่รู้จัก กฎหมายบ่รู้จักระเบียบอิหยังต่างต่างบ่อยากให้ดูถูกว่าเออคนลาวมันไปหยังไปเดินขบวนนั่นนี่ไปตั้งม็อบตั้งแม็บนำเสื้อแดงเสื้อหยังนะฆ่าฟันรันแทงไผสิรับผิดชอบมัน
ที่ผ่านมายังมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนว่าผู้รู้กฎหมายคือกลุ่มข้าราชการหรือคนทำงานเท่านั้น ทั้งที่ชาวบ้านในชุมชนก็สามารถเรียนรู้และศึกษาเรื่องกฎหมายให้เข้าใจได้คือกัน เนื่องจากที่ผ่านมาชาวบ้านขาดความรู้จึงตกเป็นจำเลยและถูกเอารัดเอาเปรียบมาโดยตลอด การอบรมให้ความรู้ด้านกฎหมายจึงเปรียบเสมือนการติดอาวุธทางปัญญาให้ชาวบ้าน และเพื่อสร้างความเท่าเทียมให้เกิดขึ้นในสังคมไทยคำปิ่นอักษรนักข่าวพลเมืองจังหวัดอุบลราชธานีรายงาน